แต่เรแรม แต่เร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 แรม
ไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่เขาไม่ได้ยิน
แต่เรแรมแต่เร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 แรม แต่เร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 แรม ยังแต่เรเรแรมแต่เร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 แรม อย่างเขาดังปก
ทำไมไม่ร้องต่อล่ะคะ เพราะออกเสียงกบ
เปลี่ยนข้างหมายถึงมึงต้องให้เบาลงหน่อยสิ
เอาเหรอ
เอีย
ที่มึงนัดกูมึงไม่ได้บอกว่าเบาหรือหนักนะ มึงบอกให้เปลี่ยนข้าง
มันเอา กูเอาคนผิดมาเล่นแล้วเนี่ย
กูควรซื่อ
ณโอกาสต่อจากนี้ไปครับบรรดาท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งทุกท่าน หลายๆคน ยังลองไปก่อนดิ อย่าเล่นตลกสิ ท่านเคยชมวงดนตรีเอกพจน์วงนาคหรือเปล่าครับ มีใครเคยชมยกมือครับ เอาล่ะครับเมื่อท่านเคยชมแล้วผมอยากถามว่าเขาเล่นกันยังไง นะ มีศิลปินคนหนึ่งครับพี่น้องครับ มีศิลปินหนึ่งคนที่อยู่และก็สังกัดกับวงดนตรีเอกพจน์วงนาค เป็นผู้ที่เอกพจน์ไปไหนคนนั้นจะต้องไป นะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมประกาศไปเรื่อยกันแล้วกันพี่น้องครับ ถ้าไม่มีเขาคนนี้วงดนตรีเอกพจน์วงนาคแสดงที่ไหนไม่ได้ ถ้าขาดฮะมีเฮียเลยเหรอครับ ถ้าเสียงที่ผมประกาศไปแล้ว ถ้าชื่อที่ผมโอ้โหมีทั้งเฮียทั้งสัตว์เลย ท่านผู้มีเกียรติครับ ถ้าไม่มีเขาคนนี้เอกพจน์เกิดไม่ได้ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ เด๋อดอกสะเดา ซึ่งเป็นคนแนะนำศิลปินคนนี้ ให้มาประจำแล้วก็อยู่กับ เอกพจน์วงนาค กูเหนื่อยมึงประกาศมึงเองดีกว่า เสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่สังขยาหรือสังอะไรวะ พี่สังดอกสะเดา กูเหนื่อยแล้ว
โอ้โห ครับสวัสดีครับ แหมเกือบจะหมดเวลาผมเลยเนี่ย อีตาบ้าไหนที่ไหนจ๊ะ แม่จริงๆเลยพระคุณแม่คุณเอ๋ยก็ได้สนุกสนานกับนักร้องหลายๆแนว เมื่อกี้ก็น้องลูกนกผ่านไปแล้ว แล้วก็อีกหลายๆท่านเลยเนี่ยนักร้องดีๆอย่างนี้มันน่าจะเอาไปปั้นนะ ไอ้พจน์อานนท์เอาคนนักเลงไปปั้นซะงั้นแหละมันด่าตำรวจยังเอามันไปปั้นอีกเหรอไอ้พจน์ท่าน้ำนนท์เนี่ย พจน์ไหนนะ พจน์อานนท์ใช่ไหมพี่ตี เอาขนมปัง โอ้หมดแล้วเนี่ยอร่อยกว่าเพื่อนนะเนี่ย หมดไวเหลือเกินขนมปังคือความจริงวันนี้ <coughs> ผมว่าจะร้องเพลง แต่ว่าเห็นเขาร้องกันเยอะแล้ว ร้องไม่ได้ เพราะว่านักร้องมากันเยอะเหลือเกินมีใครมั่งก็ไม่รู้ อ๋อคุณเท่งน้อยยังอยู่เนาะ ครับแสงมันเข้าตามองอะไรไม่ค่อยเห็น ฮะ จะบ้าไง นี่ไม่เอาไม่เอาไปเกี่ยวกับการเมืองมากไม่ได้ ทำอย่างนี้แล้วบอกของบิ๊กป้อม ของผมเอง ไม่โดน หลายคนบอกแหวนแม่เหรอ ผมไม่เล่นก็บอกไม่เล่น แหมจะให้บอกนาฬิกาเพื่อน จะไปเล่นได้ไงผมซื้อมาเอง ตอนแรกว่าจะซื้อแหวนเพชรขับรถเพลินมายันวังมะนาวปากท่อ ก็เลยซื้อตลาดนัดตรงนั้นกลายเป็นเรียกว่าแหวนปากท่อ เสียดายเกือบเป็นแหวนเพชรแล้ว ครับ มีเรือนเดียว ไม่น่าล่ะเรือดำน้ำคงแจกเยอะดิ ฮะ โอ้ไม่จบแล้ว <laughs> โอ้นี่ความจริงแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าสังข์ดอกสะเดามาต้องไลฟ์สด ก็ต้องไลฟ์สดซะหน่อยแล้วแต่ว่ามันไม่มีใครถือให้ เดี๋ยวจะต้องร้องเพลงด้วยแต่ว่าวันนี้มาไม่ร้องหรอกเพราะว่านำศิลปิน นักร้องสาวดาวเสียงประจำจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งปั้นจะมา แข่งกับ ลูกนกสุภาพรให้ได้ กลับไปแล้ว โอ้ยยังอยู่ อ่ะคุณ นกแล คุณนกแล หมดยิ้ม โอ้คุณละแลเหรอ โอ้แลนั้นบวชนี่ <laughs> ลืมไป นกแลชัยภูมิ แหมเรียกผิดหน่อยก็ไม่ขึ้น จำใครมาวะ เรียกผิดแล้วไม่ขึ้น อ๋อเข้าโรงพยาบาล อ่ะ ความจริงแล้วผมเนี่ยกับคุณพัดกำแพงเพชรผมเปิดเพลงให้เขานะที่สุพรรณบุรีไปจัดรายการเพลงอะไรนะไอ มีขนเยอะไหมเพลงนี้คนชอบเฮ้ย คนมันต้องฟังเพลงแบบนี้แล้วทุกวันเนี่ยต้องเพลงแบบทำให้มันคิดอ่ะมีขนเยอะไหม มีขนเยอะไหมน้องมีขนเยอะไหม <laughs> ถ้ามีเยอะพี่จะไปช่วยขนไง ของขนเยอะ นี่คิดยังไงแต่งเพลงนี้มา <laughs> ดีเขาท่าถ้าวิทยุมันเปิดทุกคลื่นมันก็ดังได้ใช่ป่ะ จริงๆเลยผมไลฟ์สดเอาไหม เอาไลฟ์สดยัง เอา ก็หันหน้าอวยหน้าใส่ตะวันตะเวนก็ไล่อยู่ตรงนี้ดิ มึงไปไล่อยู่คลองหลวงเรา แหมไล่ พอดีว่าคุณพัดกำแพงเพชรเนี่ยเขาขาย กาแฟสดไร่ชลดา ตลกอย่าหวังแต่เล่นตลกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องหาอาชีพเสริมจริงไหมพี่ตี ผมก็นู่นไปอยู่สุพรรณบุรีก็ไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ สมุนไพร ยาผีบอก อันนี้ก็กาแฟของผมยาผีบอกนี่ดีนะ เอ้าแถวสุพรรณน่ะ สุพรรณบุรีนะเป็นอัมพฤกษ์ เดินไม่ได้ครับ ขานี่ยกไม่ได้เลย มันกินไปครึ่งขาแล้วครึ่งตัว เวลาจะยกทีต้องเอามือจับขาพลิกถึงจะยกได้ กินยาสมุนไพรผมไปชุดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้มือยก มือก็ยกไม่ขึ้น ยามันขับไง เอายาดีเมื่อกินเข้าไปปั๊บยามันขับจากที่เอามือยกขาได้พอกินเข้าไปไม่ต้องใช้มือยก ไม่มือมันยกไม่ขึ้นไงที่ว่าเนี่ยมันยามันขับ แต่อีกคนหนึ่งอันนี้เป็นมาพฤกษ์ทั้งตัวเลยนะ นอนอยู่กับที่ไปไหนก็ไปไม่ได้ ลูกๆฟังได้ยินตาสังมีสมุนไพรดีก็เลยซื้อให้พ่อ กระปุกเดียวครับ โอ้ยลำบากมากชีวิตเมื่อก่อนต้องอุ้มขี้อุ้มเยี่ยว จะขี้ก็อุ้มไปเข้าห้องน้ำจะเยี่ยวก็อุ้มไปเข้าห้องน้ำ พอกินยาสมุนไพรผมกระปุกเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอุ้มแล้ว ขี้แตกบนที่นอนเลย ยามันขับแรงมากเพราะสมุนไพรมันขับไงยามันขับ อีกคนหนึ่งเป็นอัมพฤกษ์เริ่มเป็นลิ้นแข็งครับ พูดไม่ได้มาเป็นปี ได้ยินผมประกาศสมุนไพรฟ้าทลายโจรซื้อไปกินเหมือนกัน ผมเอาไปให้ลงไปถามว่าจะเอากี่กระปุก แกบอกว่าเอา2 กระปุก ผมกลับมาที่รถจะเอาไปให้แกอีกกระปุกหนึ่ง ปรากฏว่าไม่เจอรถ ยามันขับไปหายไปเลย ต้องวิ่งตามอ่ะ วิ่งตามไปรีบคว้าเลยเพราะมันไหลไปไง รีบคว้าได้ปั๊บเอายามาให้แก แกกินหมดไป2 ชุด พูดได้ จากไม่เคยพูดมาเป็นปีเรียกลูกได้หนึ่งคำเลยซิม ลูกแกชื่อซิมไง ซิม ลูกได้ยินโอ้โหหลายปีแล้วแม่ไม่เคยพูดกินยาตาสัง2 ชุดแค่นั้นเองพูดซิมได้หนึ่งคำ สั่งซื้ออีกเลย กระปุกเดียวละทีนี้ชุดเดียว เอามากินปั๊บ พูดได้2 คำครับ ซิม ซิม พูดได้ตั้ง2 คำแน่ ครับ และนี่อีกคนนะ ที่จังหวัดราชบุรี อันนี้ปวดแบบ โอ้ยแกปวดมากอะตึงอะคนแก่ใช่ไหมล่ะลุกก็โอ้ยทรมานแกปวดไปหมดทั้งตัว แกก็บ่นกับผมบอกอยากตายเหลือเกิน รักษาที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีหายเลยสักทีมันปวดกระดูกปวดกระเดี่ยวไปหมด ไปเจอแกทีไรแกก็บอกว่าอยากตายอยากตาย มาแกไม่มีเงินซื้อไม่เป็นไรให้แกฟรีเลยทำบุญ แกกินไปชุดเดียว เดี๋ยวนี้ไม่บ่นอยากตายแล้ว
หายแล้ว
ตายสมใจอยากแก นี่ยามันดีขนาดอีกคนนะ ลุกก็โอย นั่งก็โอยเป็นอยู่งี้ตลอด กินยาผมไปชุดเดียว โอยกระทั่งนอน3 โอยเลยทีนี้ <laughs> ยาดี นี่ฝากนักร้องเอาไว้สักคนก็แล้วกัน จะมาเป็นคู่แข่งของลูกนกสุภาพรที่น่ากลัวที่สุด เธอเป็นนักร้องสาวดาวเสียงประจำจังหวัดสุพรรณบุรี อะไรติดใหม่มา มีเส้นมีเหลืองด้วย ใครกินวะ มันต้องมีคนกินน่ะ แหมติดไม้อย่างเดียวจะเข้าปากเราอีกต่างหาก ฝากเอาไว้ด้วยครับนักร้องสาวคนนี้ครับเขาบอกว่าเมียตลกนี่เมียสวยจริงไหม มัมก็เมียสวย เอาคืนถ้าสวยมากเท่งเธอเทิงก็เมียสวย ก็ทางไอ้เท่งน้อยยังเมียสวยตลกเขาบอกว่ามีเมียสวยทุกคนพี่โน้ตก็เมียสวย เด๋อเป็นไงเด๋อปูกนกวันสวย อยากจะให้ดูเมียสังมั่งทีนี้ เขาบอกเมียตลกสวยก็อยากจะโชว์มั่งอ้อยไฮเทคก็อ้อยไฮเทคเถอะ ถ้าเจอนักร้องสาวคนนี้ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นักจัดรายการวิทยุทุกสถานี ต่างก็ตั้งฉายาให้กับเธอว่า นักร้องสาวเสียงกำมะหยี่ ในช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป กูจะฆ่ามึง มันดีดอะไรขึ้นมาอย่างเนี้ย มันน่าจะช่อระดาสแก้ว อ้าวไอ้นั่นหลบเลยกลัวติด <laughs> ในช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปท่านพร้อมกันหรือยังครับ ที่จะได้พบและสัมผัสกับเธอนักร้องสาวเสียงกำมะหยี่หากพร้อมแล้วรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักร้องสาวเสียงกำมะหยี่โสเพณีศรีสำเพ็ง
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ดีใจเว้ย
ทำไม
ได้รางวัลจากพี่นก ลูกนกสุภาพรให้เฟส
อ้าว นี่แสดง
แพ้ไว้แพ้ไว้เร็ว
เฮ้ย
เอ้าทำไม
มึงบอกว่า
กูรักนะกูชอบ
ได้รางวัล
ยังจำไม่เคยลืมเรื่อง
เตือนก็เองเอาไว้
แค่นั้นแหละพอเดี๋ยวเพี้ยน นกพี่นก
เป็นไงครับสมคำล่ำลือไหมว่าเมียตลกนั้นสวยทุกคน ก็คงจะเป็นที่ประจักษ์สายตาของท่านแล้วสิ
โอ้โห มึงปูมาว่ากูสวยอย่างกับหนังจีนเลยเนาะ
อุ๊ย พูดมึงกับใครเมื่อกี้
ไงกับมึงไง
เฮ้ย มัน คนเขาเคารพนับถือพี่เยอะมาเรียกพี่มึงได้ยังไงแล้ว
โอ้โหอยู่บ้านกูก็เรียก ไม่เห็นแปลกรู้จักทางนั้นเลยเนี่ย
มันไม่สุรูป
ตกภาพ โอ้ยสุดรูป ใครรับได้บ้าง
นะ มันไม่มีอะไรเล่นแล้วก็เอามาเล่นหน่อยเถอะ
เอาเหรอ อะไรมึงมองหน้ากูทำไมเนี่ย
แต่เดี๋ยวจะหาว่านี่พูดเรื่องจริงนะครับ
ทำไมอะ เลยพูดไปเลยพูดไปเลย
เมื่อเช้าไปทำบุญที่วัดเดี๋ยวจะหาว่าตลก
พูดไปพูดไป
เมียสังทำไมแก่แก่อะไรเงี้ย
มึงอย่าพูดเฮ้ยเดี๋ยวอย่าย้ำมากคำว่าแก่ไม่ต้อง
แก่กว่าผมแค่ปีเดียว เอาเมื่อกี้ก็พูดมึงนี่ก็ตบหัวอีก
แค่อายุเยอะเฉยๆ
ตีฉุกเฉินก็ยังไม่กล้าตบกูเลย
ก็พี่ตีเมียเขาไม่กล้าตบมา
เอา ยังอีกยังอีกยัง
ทำไม
ยังอีก
ทำไม
ยังอีก
ทำไม
ยังไม่มาห้ามมันอีก
แม่ไม่ห้ามด้วยเห็นไหม
เอาถ่ายอยู่นั่นแหละไอ้บ้า
เป็นหลักฐานที่ดีด้วยล่ะ
แต่ว่าเมียผมก็ยังไงก็ยังดูสวย
ทำไมถ้ามึงว่าคนอื่น
ไอ้ครั้นจะบอกว่าผมว่าคนเดียวก็ไม่ใช่นะมันเมื่อเช้าไปทำบุญที่วัดครับ
อ่ะพูดไปเดี๋ยวพี่พูดไปเลยพูดไปเลย
หมา ไปใส่บาตรทำบุญที่วัดที่อำเภอศรีประจันหมาวัดเห็น อ้าปากค้างครับ
โอ้ยตะลึงในความงาม
กูจะเห่าหรือจะหอนดีเนี่ย นะแต่ก็สวยในใจพี่ตลอดแหละ
มึงลองบอกว่าคนอื่นสวยเซ่ มึงตายเดี๋ยวนี้ จองศาลาให้ล่วงหน้าด้วย
พอแล้วพอแล้ว
ทำไมอุ้ยพี่เขาไม่เคยเห็นคนสวยเต็มเลยอ่ะเฮ้ยเขินนะ ก็ดูกันเต็มเลยอะ
พอแล้ว
ทำไม
โสเพณีสีสำเพ็งนี่ถูกคัดค้านครับ
โอ้ยฟักแล้ว
มันเริ่ม
เร็ว
อะไร
เจ้าภาพฟักแล้วฟักแล้วพี่พัดฟักแล้ว
วักเงิน
ฟักปืน
เขาไม่ใช่นักเลงเขาเป็นพ่อพระ
เอาเหรอ โอ้ยพี่พัดน่ารักมาก
เห็นไหมล้วงมา เอา
พี่พัด จะให้หนูนั่งท่าไหนบอกมา
เฮ้ย นะไอ
หนูอายอ่ะเดี๋ยวพี่หนิ
คนกดบล็อก
งคืบหนู
ไอคนกดบล็อกมึงระวังด้วย แน่แกลกแหม
เย่ ทะลุเป้า
กูยังไม่ได้นะ
อ้าวมึงขอเองดิ
โอ้ผมยังไม่ได้ครับ
โอ้
ครับพี่
เดี๋ยว กูยัดในนี้มึงกล้าล้วงไหม
โอ้ยกูล้วงยันข้างล่างเนี่ย
โอ้ยกูลืมไป ลืมไป เอามา มึงเล่นต่อเร็วกูร้อน
ชื่อโสเพณีสีสำเพ็งถูกคัดค้านกระทั่งลำไยไหทองคำผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า เอ๊ะทำไมคนโลกสวยจังลำไยไหทองคำหาว่าสอบไปในทางลามก สอบไปในทางอะไรนะ เนาะสองแง่สองงาม
ค่ะสองแง่สองงาม
ลำไยไหทองคำมันสองแง่สองงามตรงไหน ผม โสเพณีสีสำเพ็งนึกภาพที่จะไม่โดนต่อต้านเหรอ แต่คนอย่างผมฉลาดพอก็ป้องกันไว้ก่อนเลย กันถูกข้อระหาว่า ไปในทางสองแง่สองงามจากโสเพณีสีสำเพ็งเปลี่ยนใหม่เลย
ดีกว่าเก่าอีก
ให้เป็นคู่แข่งลำไยไหทองคำ ลิ้นจีหีทองแดง
เอ้าเฮ้ยเขาชอบชื่อนี้ว่ะ
เอาชื่อนี้เป็น
เพื่อนๆในเฟซว่ายังไงชอบไหม
มันไม่สอบมันไม่สอใช่ไหม
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลยนี่ผมหลีกเลี่ยงได้
มันตรงดี ว่าไงพี่เท่งน้อยขา
ใช่ไหม เฮ้ยมุกผมนะห้ามมาไปเล่นนะ
พี่เท่งน้อยจ๋า
มันเล่นได้คนเดียวเฉพาะคนนี้
ห้ามจดมุกหนูไปนะคะ สงวนลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวหนูฟ้อง
คนกินเหล้าเก่งเขาเรียกอะไร คอทองแดง อีนี่
ทำไม
อะ
อุ้ยลองแล้วเหรอพี่มาเร็วข้างหลังว่าง
เดี๋ยว ผมจะไม่ร้องเพลงก็ไม่ได้เพราะว่า ทำอัลบั้มไว้เยอะร้องคู่กับเด๋องัดหินกินหอย
หน่อยนึงหน่อยนึง
คนช่างสงสัย เอา
โอ้
ไม่เอาไม่ร้องเพลงนี้แต่
เดี๋ยวปรึกษาพี่ตีก่อนพี่ตีในถุงนี้ของหนูเหรอ
<laughs> ต้องร้องซะหน่อย
ฮะมาร้องเหรอ
ครับ แต่ว่าไม่ร้องเพลงตัวเองเพราะว่ายังจำเนื้อได้ไม่มากเอาเป็นอันว่าเป็น
เพลงอะไรดีล่ะ
เมื่อก่อนอยู่กับเด๋อร้องเพลงรุ่งเพชรก็จะร้องรุ่งเพชรสักเพลง
โอ้เสียงเหมือน
ครับผมฝนเดือนหกกันแล้วกันเพราะว่าบรรยากาศมันมีฝน
ฝนเดือนหกเลย
ครับ
โอ้ดีมาก
เดี๋ยวทำเสียงกบให้ด้วยกันแล้วกัน
ได้
แต่ว่าดนตรีไม่มีไม่ได้เอามาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำปากแล้วร้องเอาแต่มีเสียงกบด้วยนะ
ค่ะจัด
แต่เรแรม แต่เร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 แรม
ไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่เขาไม่ได้ยิน
แต่เรแรมแต่เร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 แรม แต่เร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 แรมยัง
อะไร
มึงข้ามฝั่งไปร้องมั่ง
ทำไมอ่ะ
ร้องอยู่ฝั่งเดียว
แสดงว่าฝั่งกันนู่นไม่ได้ยิน จัดไป
เปลี่ยนข้างมั่ง แต่เรเรแรมแต่เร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 แรม อย่างเขาดังปอก
ทำไมไม่ร้องต่อล่ะคะ เพราะออกเสียงกบ
เปลี่ยนข้างหมายถึงมึงต้องให้เบาลงหน่อยสิ
เอาเหรอ
เอีย
ที่มึงนัดกูมึงไม่ได้บอกว่าเบาหรือหนัก มึงบอกให้เปลี่ยนข้าง
มันเอา กูเอาคนผิดมาเล่นแล้วเนี่ย
กูควรซื่อ
มันก็ต้อง
กู
มือเบาๆพอแล้ว
เอางานขึ้นใหม่ เอาใหม่อ่ะ
โอ้โหนี่งานนี้รักษาหลายตังค์นะพัดกำแพงเพชรเอ๋ย
หัวบวมหัวบวม
พูดภาษาอังกฤษได้คำหนึ่งเลย
พี่พัด พี่พัด
พอแล้ว
ค่ายาตรงนู้นน่ะหนูยัดนี่แล้วมันไม่กล้าล้วง
ไม่เป็นไรเดี๋ยว สมุนไพรยาผีบอกของผมมีใครสนใจมั่งไหม
ฮะ
ไม่เอากันใช่ไหม
เดี๋ยวไอ้ขี้แตกบนที่นอนของมึงอะนะ เหรอไม่ต้องขาย
ทำไมอ่ะ
อายช่อระดาเขา
นี่สบู่ครับ
ทำไมก็หมดไปเลย
เด๋อดอกสะเดา ให้ปูกนกวันขายเซรั่มผิวขาว สบู่แก้สิวแก้ฝ้า ให้ผมไปประกาศประชาสัมพันธ์ขายที่สุพรรณบุรีครับนี่เรื่องจริงครับแก้สิวแก้ฝ้าดีมากเลย ฝ้าหายครับสิวเสี้ยนสิวเม็ดเล็กๆหายครับสบู่ ของปูกนกวันเด๋อดอกสะเดานะ
ของดีค่ะของดีมากมาย
ผมเอาไปให้เมียใช้ครับ ยังไม่หมดก้อนครับ ฝ้าหายครับ เหลือแต่โครงเหล็กกับหลังคามองชัดเลย ไม่รู้ใครงัดเอาฝ้าไป
เดี๋ยวอันนั้นนะบ้านมึงเหลือแต่หลังคาที่มันจะปลิวกับพายุไปแล้วนั่นแหละ มึงสร้างไม่เสร็จมึงก็บอกคือ บอกฝ้าไม่มี
แล้วก็ไอครีมเซรั่มผิวขาว เซรั่มผิวขาวทาแล้วผิวดีนะ
เขาบอกว่าเซรั่มปลาย
เนี่ย คุณการะเกดปกติหน้าเขาดำกว่านี้เขาทาแล้วผิวดีครับแตะแล้วมาทาต่อยังผิวได้
ค่ะ อ้าวสุดยอด
ผิวดีมากครับทาแล้วผิวดี
ไม่ได้ผิวแบบนั้นเขาหมายถึงผิวสวย
เดี๋ยว
อะไร
มึงตีเนี่ยมันฮามั่งไหมเนี่ยมึงตีเนี่ย
กูจะขอค่ายาให้มึงอะ
วูดังเพี้ยเพี้ยเอาค่ายาอย่างเดียว พี่กีก็ไม่ห้ามมันมั่ง
เมื่อวานไปถ่ายรายการช่างแต่งหน้าต้องเมคต้องรอยแตกใหญ่เลยบอกเป็นอะไรพี่สังเมียตบ โทรหน่อยแหละ
พอแล้ว
อ่ะโทร
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
ได้1,000พ่องจะเล่น2 ชั่วโมงไง โอ้ย <laughs> เอาเหรอ ไม่เอาผลเห็นไหมเพลงนี้มีแดนเซอร์
เดี๋ยวถามหน่อยแดนเซอร์รุ่นนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
ลูกคนครับ
เอาเหรอ
ลูกคุณจักรพัฒน์
ปานแย้มเนี่ยนะ
ครับ คุณส่องไรน้ำใจ
โอ้โห
พ่อมาไหม
มาไหมลูก
พ่อไม่มาค่ะอยู่บ้านแล้วคุณแม่ด้วยค่ะหนูมากับป้าจีนแล้วก็ลุงนันค่ะ
โอ้ เดี๋ยว
นี่ลุงถาม
มึงอายเด็กไม่ถามแค่คำเดียวตอบไปยันของล่วงเลย
โอ้ยตอบหมดเลย
เก่งมากเลยนะ
พ่อทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
พ่อกำลังสูบบุหรี่ข้างนอกใกล้ๆบ้านเราค่ะ
เดี๋ยว
พ่อกำลังดูดบุหรี่อยู่ข้างนอก
พ่อกำลังดูดบุหรี่ข้างนอก พ่อแม่ไม่ให้ดูดข้างใน
แสดงว่า แม่ก็ทำโทษใช่ไหม
แม่ดูโทรศัพท์เล่นเกมอย่างเดียวเลยค่ะไม่สนใจใคร
เป็นลูกที่เก็บรายละเอียดได้ดีมากครับ
แม่เล่นเกมเล่นไลน์
แม่เล่นเกมแล้วก็เล่นไลน์เล่นไปทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โหเล่นได้ทุกอย่างด้วย
เฟซก็เล่น
เฟซก็เล่น
แล้วคุณพ่อสูบบุหรี่ใช่ไหมคะ
คุณพ่อทำอะไร
พ่อสูบบุหรี่ทุกวันเลยแล้วก็ไปส่องพระด้วย
พ่อสูบบุหรี่ทุกวันแล้วก็ไปส่องพระด้วย
โอ้โห
คุณพ่อมีกิ๊กไหมลูก
มีแกทุกอย่างเลยค่ะ มีตังค์เยอะมากเลยค่ะ
โอ้พ่อไปตังค์เยอะด้วย โอ้ความลับมาเปิดเผยหมดเลยแล้วพอดีป้าไปบอกไปขอยืมบอกไม่มีไม่มีล่ะลูก
ไม่ใช่พ่อมีเมียน้อยเหรอลูก
อยู่ที่เกะค่ะ
โอ้มีเมียน้อยอยู่ที่
ไม่ใช่เขาบอกว่าตังค์อยู่ที่เก๊ะ
อยู่ที่เก๊ะเหรอ
เดี๋ยว งานนี้ไม่เป็นไรนะลูกงานกันเองแต่ที่อื่นหนูจะไปบอกนะเดี๋ยวโจรเข้าบ้านลูกก็จะบอกว่าขอบคุณค่ะที่ใช้บริการ
<laughs> ฮะ
แค่ปิดบ้านค่ะ
ใครปิดบ้านลูก
พ่อน่ะ
ปิดบ้านไม่ให้แม่เข้าไปเลยเหรอ
พ่อจะยายแล้วแม่ตัดหนูขึ้นบ้านไปรอพ่อขึ้นมา
เอาละเป๋เอ้ยเป๋ดูอยู่ป่ะ
เป๋ไม่ได้มาเป๋ไม่ได้มา
เออ
ดูในไลฟ์
สัง
ครับ
เด็กนี่ฉลาดนะ
ครับ
โชคดีที่ไม่เป็นลูกพี่
ถ้าเป็นลูกพี่เป็นไง
โอ้โหคงประจานพี่น่าดูเลย
<laughs> โอ้
<laughs>
ใช่เสียหายหมดเลย
ใช่ เออ
<laughs> เออ
ไม่ความจำก็ดีมาก
อ่ะ
หนูมากับใครอะลูก
มาแต่ป้าจีแล้วก็ลุงนั้น
อ๋อมากับลุงอะไรนะ
ลุงนัน
ลุงนานแล้วก็ป้าจีค่ะ
อ๋อลุงนันกับป้าจี
อ๋อลุงนันกับป้าจีเนาะ
ครับ
แล้วแม่ล่ะแม่ล่ะ
แม่อยู่บ้านค่ะชื่อแม่กุ้งถ้าป้าชื่อ ตาจัก
เอ้ย ถามแม่อย่างเดียวจักนะพ่อรู้แล้ว
อ้าวก็เขาบอกหมดเผื่อมึงถามไง เผื่อมึงถามว่าพ่อชื่ออะไร
วันนี้
ร้องเพลงได้ไหมลูก
ร้องเพลงเป็นบ้าลูก
เป็น
เป็นอีก
เพลงอะไร
เพลงช้างค่ะ
เพลงช้าด้วย อ้าวอาจารย์นักดนตรีจัดเลย
เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรลูก
เพลงช้าง
อ้าวช้างขึ้นมาก่อน
เพลงช้างอ่ะหนูยืนตรงนี้เดี๋ยวหล่นลงทีเวที
ช้างช้างอะเหรอเพลงช้างมาแล้วเดี๋ยวนะ